สวัสดีครับพี่เจน
สวัสดีครับ เจนจัดครับ
เจนจัดนะทุกคนนะจะรู้จักกันดีพี่เจนเชื่อผมปะ
ครับ
ผมมามี Facebook พี่เจน
ครับ
แล้วผมก็จะเฝ้าติดตามรถคันนี้อยู่เสมอมาแต่พอผลสุดท้ายแล้วผลไม่คิดว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ไว้พี่
ฉีก
ชอบรถคันนี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นสีหรือในการจัดโทนที่เข้ามารับกับสีรถรวมถึงสไตล์ที่เรียกว่า ทุกวันนี้พลิกไปแล้วพี่เจนอาจจะอยู่ในกลุ่มของสายโชว์
สายโชว์ ครับ
ในกลุ่มการทำรถหรือว่ารับทำของที่อู่จะเป็นสายโชว์สายซิ่ง
ใช่พี่
อ่ะแล้วในครั้งนี้มาฉีกไปเลย
ฉีกพี่
ด้วยเหตุผลอะไรพี่เจน
ผมชอบทำให้มันแตกต่าง รถนะผมว่าทรงทุกวันเนี้ยไปงานโชว์อะเหมือนกันหมด เราก็เลยไม่อยากซ้ำ ถ้าเราไปแข่งหรือไปโชว์แข่งกับเขาเงี้ยยังไงเราก็แพ้ ผมคิดอย่างนั้นผมก็เหมือนแบบเฮ้ยเราสู้เขาไม่ได้แน่ ผมไม่ต้องทำฉีกไปเลย
เปลี่ยนแนว
เปลี่ยนแนวพี่เปลี่ยนแนว
เปลี่ยนแนวเปลี่ยนสไตล์อย่างที่พี่เจนเคยได้บอกผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวอนาคตรถใหม่ๆที่ทำจากอู่ไปจะมีแนวไปเรื่อยๆแนวทางไปเรื่อยๆเพราะว่าในการแข่งขันหรือว่าในการประกวดอย่างที่พี่เจนบอกแหละพอเวลาในกลุ่มถ้าเราไปจอดโชว์ไปจอดเทียบข้างๆไอ้คันนู้นก็คล้ายๆคันนี้ไอ้คันนี้คล้ายๆคันนั้น
ใช่ใช่พี่ใช่ ใช่พี่ ใช่ มาทีเนี้ยมันภาษีมันก็การกรรมการตัดสินมันก็จะแบบเราก็ต้องลุ้นแล้ว
ด้วย ผลจะไปออกใคร
ผล <laughs> ใช่พี่เราไม่อยากไปลุ้นอย่างนั้นไง
ใช่ไหม โอเคถึงแม้จะในรูปแบบของการประกวดมันอาจจะตรงกติกาหรือไม่ตรงกติกาแต่ที่แน่นอนอ่ะอันนี้คือตรงจริตของพี่แน่นอน
<laughs> ใช่พี่ชอบความแปลก
เห็นว่าพี่เจนะก่อนนะเนี่ยก็จะไม่ได้ไปทรงนี้หรอก
ใช่พี่ผมซื้อเตรียมไว้หมดแล้วถ่านถุงลมอะไรถุง คือเตรียมวางแผนทุกอย่างล้อดูเป็นล้อแท้ญี่ปุ่นให้ลายมันแตกต่างไปอีก ไปมาผมไม่เอาเว้ย เหมือนแน่นอน
ลิงนี้เลย
<laughs> หลีกหนีวัยรุ่นออสซี่
วัยรุ่นออสซี่
<laughs> ป่าหมอบนั่นเอง
ป่าหมอบนะก็มีหลากหลายสไตล์ที่เขาเรียกนะอ่ะ
ใช่ใช่พี่
ป่าหมอบวัยรุ่นออสซี่แต่ผมให้ผมตั้งชื่อใหม่ผมเรียกเลยถ้าทรงนี้มันก็จะเป็นถ้าตามนิยมคือมันเป็นทรงลุงแต่นี้ไม่ใช่ทรงลุยไป
ใช่ ทรงลุงทรงลุงใช่ ทรงลุย
อันนี้ทรงลุยนะ
Quisiera que me vieras como a ti yo te veo. Ay, si tan solo supieras lo mucho que te quiero. Oh, estoy siendo sincero. Oh, quisiera que te quedes, no te vayas. Solo pido una vida entera, no te vayas. Porque el tiempo se me va, se me va, se Me va contigo volando. Y si a mi lado no estás, me la paso los días contando. Es que el tiempo se me va, se me va, se me va contigo volando. Y si a mi lado no estás, me la paso los días pensando que somos felices los dos en una casita o tomándonos.
ลุยโชว์ลุยโชว์
ลุยโชว์อ้าวต้องบอกอย่างนี้ครับคือพื้นฐานรถคันนี้เป็นรถแข่ง
เป็นรถแข่งมาก่อนพี่รถแข่งเลยแข่งจ่าเลยเลาะหมดแล้ว เนี่ย เข้าเวียงยังมีอยู่เลย3 เส้นข้างหลัง
ก็ไม่เอาออกนะ
ยังพี่เห็นปะ เข้าเวียง
เนาะก็ไม่เอาออก
<laughs> ยังพี่ยัง
fitment รถผมถามนิดนึงในเมื่อเราใส่ต้องการใส่ยางใหญ่โอเคอันนี้มันเป็นขอบ16นะครับขนาด2
ครับพี่ 16
4 5 70 16ซึ่งถ้ามองจริงๆมันดูภาพลักษณ์ของล้อมันเส้นรอบวงมันค่อนข้างที่ใหญ่แต่พอเวลามันมาอยู่ใน
ใช่พี่ ใหญ่
D-Max ตัวเก่าเงี้ยทำไมมันใส่ได้พอดีแล้วมันต้องมีการตัดแต่งหรือว่ามันต้องมีการยกหนีหรือว่าไงบ้างไหมพี่เจน
ไม่ยกเลยคันนี้โหลดพี่
ฮะ
คันนี้โหลด
โหลดเหรอ
หลัง4 นิ้วข้างหน้านิ้วหนึ่ง
อ๋อ
โหลดพี่โหลดเนี่ยดัดแนบจนจะโค้งแล้วพี่
อ๋อหลัง4 นิ้วนะเนี่ยที่เราเห็นนี่คือเราไม่ได้ยกสูงใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ครับ
เราไม่ได้ยกเลยทั้งนั้นที่เราโหลดใช่ไหม
ไม่ได้ยกพี่ โหลดด้วยพี่
แล้วข้างหน้าคือ ก็โหลด
โหลด1 นิ้ว
อ๋อ
ครับ
ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าทรงเนี่ย
ทีแรกผม ก่อนสร้างล้อมาเนี่ยผมยกรถรอแล้วนะ
ครับ
พอมาใส่โอ้โห โยงเลยรถสูง <laughs> เลยต้องมาโหลดใหม่จัดทรงใหม่อีกรอบหนึ่ง
ผมเข้าใจละที่มันสูงมันสูงด้วยยาง
ด้วยยางด้วยแล้วก็มิติของรถเดิมๆมันก็สูงอยู่แล้วด้วย
อันนี้คือเรามาจัดระดับหน้าหลัง
จัดใหม่เลย
ข้างหน้าโหลด1 นิ้ว
1 นิ้ว
ถ้าเทียบจาก standard ข้างหน้าโหลด1นิ้วข้างหลังโหลด 4นิ้ว
ครับ ใช่ครับ
โอ้แต่เวลาการวิ่งการอะไรที่ผมขับรถตามตัวพี่เจนมาเฮ้ยรถมันก็
รถมันก็ห่อๆมันก็ไม่ได้กำลังสวยเว้ยผมว่ากำลังสวยกำลังสวย
กำลังสวยใช่ครับ อันนี้คือต้องบอกอย่างนี้คือท่อออกอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่เจน
ออกนี้เลยพี่
จะใส่มีแนวโน้มจะใส่กันชนไหม
ใช่พี่แล้วก็เดี๋ยวก็เจาะกันชน ออกนี่เลย ขี้เกียจทำแล้วท่อ
เดี๋ยวก่อนไอ้คำว่าสีส้มเนี่ย
ส้มเดิมโรงงาน
เดี๋ยวก่อนโรงงานอะไร
แต่ผม อีซูไง
อีซูมีส้มนี้เหรอ
มี
พี่เจนหลอกผม
ไม่หลอกข้างในยังสีส้มเลย หลอกทำไม เนี่ยข้างในสีส้ม นี่พี่ดูดิ
ไม่ใช่แล้วพี่เจน
นี่นี่
ใช่เหรอ
นี่
อีซูมีสีส้มเหรอ
นี่สีส้ม
รถปีไหนอีซูมีสีส้มพี่เจน
ปี08
ไม่ใช่แล้วหลอกผม
จริง
คือ
เป็นรถ เขาเรียกว่าเป็นรถผมไปซื้อจากอีซูสงวนไทยเป็นรถที่เขาปลดประจำการอะไรพวกเนี้ยรถสำนักงานอะ
อ๋อออกแนวเหมือนรถองค์การโทรศัพท์รถการไฟฟ้าอ๋อ
ใช่ประมาณนั้น แล้วช่วงที่ว่าเลิกเป็นรถแข่งผมก็แค่ไปเปลี่ยนเฉดเฉยๆให้มันดูเข้มขึ้นหน่อยเพื่อไปจะออกส้มแดงๆหน่อย
แสดงว่าพี่ชอบสีส้ม
ไม่เชิงชอบแต่มันได้เป็นสีส้มมาเราก็เลยต้องอ่ะสีส้มไปเลยเนี่ยเหมือนเสื้อก็เป็น ตัวหนังสือสีส้มไปเลย
เป็นโลโก้ร้านไปเลย
เป็นโลโก้ร้านไปเลยเป็นส้มไปเลย
นี่ครับผมจะให้ดูครับในการจัดวางนะครับคือต้องบอกอย่างนี้ รถอะสไตล์อะโอเคเราทำภายนอกตามสไตล์วัยรุ่นออสซี่
ครับ
ความสูงความอะไรคือสวยลงตัวแล้วแต่ห้องเครื่อง ถ้ามันจะเป็นสีสันหรือว่ามันจะเป็นในสไตล์ของสายโชว์แบบ 100% ผมว่ามันก็คงจะไม่เข้า
ไม่เข้าพี่เพราะว่าผมคิดอยู่แล้ว รถสีส้มจะเอาสีอะไรมาใส่อยู่วะ อย่างรถสีน้ำเงิน ตัดแดงตัดส้มได้
ครับ
แต่พอมารถสีส้มจะไปตัดสีอะไรทีนี้คิดหนักเลยแดงตัดเขียวได้ คิดอะไรไม่ออกก็ดำไว้ก่อน
มีความกังวลไหมพี่ที่ในการทำสีโทนดำแล้วรู้สึกว่าในอุปกรณ์ในการจัดวางอะไรเรากลัวมันจะไม่เด่นไหม
กังวลพี่กังวล กังวลพี่ มีที่กลัวยังเนี่ย พอเราไปทำดำโชว์เกตเนี่ยมันจะโชว์ไม่ชัดแล้ว
อ๋อเอาคุณพูดตรงๆคือว่าเราโชว์ชิ้นงานของเราอะ
ใช่โชว์งานไม่ได้ โชว์งานไม่ได้
ในอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็
เราต้องยอมพี่
มัน อาจจะมองไม่เห็น
ใช่พี่
เนี่ยผมเห็นแล้ว <laughs> มันต้องเล็งดีๆนะพี่นะอันนี้คือเป็นถังอะไรพี่เจน
ทาง power ครับ
อ๋อเราดีไซน์ที่มันเป็นแบบแนวนอนเนาะ
แนวนอนพี่
เอ้ยผมว่าไม่เคยเห็นนะส่วนมากจะเป็นแนวตั้ง
ไม่น่าจะมีนะ
ไม่น่าจะมีนะ
<laughs> ไม่ใช่เราตั้งแล้วมันดูมันจัดวางไม่ลงไง
อ๋อ
มันไม่มีท่าที่จะลง ก็เลยให้มันบี
บีบสเกลมาให้มันแคบ
บสเกลใช่ให้มันอยู่แค่ไหนบอก ทางเอเนี่ยจะไม่มี พอมันมีหม้อลมแล้วมันเลยดู
วางให้มัน balance กัน
ให้มันดู balance หน่อย
ไม่งั้นมันก็จะหนักไปข้างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ผมจะสื่อสารให้เพื่อนๆเข้าใจอย่างนี้ถ้าสมมติว่ามันเป็นแนวโชว์แบบเครื่องของแบบซีซันวันแหววในสไตล์ของแบบเฮ้ยในงานโชว์ห้องเครื่องจริงถ้ามันไม่ได้ออกมาในรูปแบบของความดุดันหรือในการจัดวางห้องเครื่องใหม่มันก็คงจะไม่เข้าสไตล์
ใช่พี่ ใช่
อันนี้มันก็เหมือนเราทำดูเข้าไปเพื่อให้มันเข้ารับกับรถ
ใช่ ล้อผมถึงเลือกสีเทา ให้มันดูเข้าไปเลยให้มันตัดเป็นโทนไปเลยพี่
ในการจัดวางทำไมไม่ไปโบคู่
พื้นที่มันน้อยไม่รู้จะไปตรงไหนแล้วพี่ทีแรกก็ผมจะโบคู่เลย ไอ้เหี้ยไปยังไงดีวะเนี่ยพื้นที่มันน้อยมันไม่เหมือนพวก All New ตรงนี้เขาเยอะ
อ๋อ
จัดวางได้ ดีแม็กส่วนมากอะถ้าโบคู่ก็ต้องมาอยู่นี่
ครับ
มันก็ ไม่ดีกว่า
แต่โบเดลมันก็ดูแบบสไตล์ดุดันนะ
ใช่พี่สีดำไปเลย
อันนี้เขาเก็บรายละเอียดไว้ว่าผมมองว่าในห้องเครื่องอ่ะ มันหลีกหนีเลยนะสไตล์คือให้มันเข้ากับรถเลย
ใช่พี่
จะถามว่าสายโชว์เขาจะไปแนวนี้ไหมโอเคสายโชว์มันอาจจะไม่ได้ สไตล์ดุดัน
ใช่พี่
สายโชว์เขาจะไปใน
สายโชว์จะเน้นเป็นของแต่งให้มันดูเยอะที่สุด
accessory
accessory เยอะ ให้มันดูเยอะเข้าไว้แล้วแต่คนพี่แล้วแต่
ในการจัดวางเทอร์โบเราเลือกตำแหน่งมาวางมาไว้ข้างหน้าอันนี้เหมือนผมจะมองเหมือนสไตล์ของรีโว
ซูเปอร์รีโว
ที่มันจะอยู่หน้าเครื่อง
อ๋อมันรีโว
ใช่ไหม นี่ครับ นี่ผมถึงบอกไงว่าให้ดูรายละเอียดผมพูดตรงๆนะรถคันนี้เวลาจอดนะคนก็ต้องมาดูรายละเอียดหนึ่งด้วยเอกลักษณ์ของรถเขาต้องดึงเข้ามา
ครับพี่
ดู
ยิ่งโล่งเราต้องยิ่งเก็บให้ดีคือยิ่งโล่งอ่ะคนมันเห็นเยอะเห็นทุกจุดไงพี่ ความพอเฮ้ย
ครับ
เฮ้ยนู่นเฮ้ยอย่างเงี้ย
คนชอบติ
อย่างฝั่งเนี้ยผมก็จะพวกระบบน้ำมันก็เป็น fitting หมดเลย
เก็บหัว fitting นี่นะ
ใช่พี่พวกไหลกลับพวกอะไรเงี้ยครั้งนี้จะไม่ดูไม่เกะกะเหมือนทั่วไป
ครับ โอ้นี่ยางรางจะวางบนไปเลย
ใช่พี่
จบเลยเนาะ
จบเลยพี่
โอ้นี้ผมดูชอบเนี่ยในสไตล์การวางถ้ามองมิติจากหน้าเครื่องมาโอ้โห มันเป็นระเบียบ
ครับ
มันเป็นระเบียบคือด้วยการที่ว่าเดินท่ออินเตอร์เข้ากับ
ครับ
อินเตอร์มาระบายปุ๊บเราเน้นฝั่งเดียวเลย
อ่าฮะ ใช่ทีแรกผมก็จะเอาเข้าฝั่งออกฝั่งแต่ด้วย พื้นที่กับการจัดวางของเราอะ ถ้าวางปุ๊บตัวเนี้ยสั้นเลย ท่อสั้นปุ๊บดูไม่สวยละ
อ๋อ
ก็เลยเฮ้ย เราไม่ได้ใช้บูทเยอะจนแบบเป็นรถแข่งก็ เข้าฝั่งเดียวออกฝั่งเดียวเลยวนเอา
ระบายความร้อนมาเลย
เราไม่ต้องมี air duct ด้วยมันดักของมันเอง
เป็นสไตล์ V mount
วีเมาส์ใช่พี่
V mount นะครับ
ให้มันดักของมันในตัว
BRC Go Further Go Faster.
ผมมองนะครับว่าทุกวันนี้ในรายละเอียดของ accessory อ่ะ ถ้าถามว่ามีขายทั่วๆไปไหมมันก็มีขายอยู่ในการจัดวางแต่ถามว่าคือตอนเนี้ยไอ
มี
ชิ้นส่วนหรือว่าในไอเดียสรรสร้างใหม่ๆของอัวผมว่ามันเขาจะเน้นไปทาง custom ซะส่วนใหญ่
เดี๋ยวนี้ custom หมดแล้วพี่
ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าทุกคนอ่ะเวลาแต่งรถพี่เขาก็อยากได้คันต่อคัน
ต้องแหวกอ่ะคือต้องแหวก อืมพี่ผมไม่อยากเหมือนคันนั้น เอาแล้วนักช่างนักใจแล้ว <laughs> จุดทำไงดีวะ
10 คัน10 แบบอะพี่เนอะ มันตั้งโจทย์มา10 คัน10แบบเลยเนาะ
ตั้งโจทย์ใช่พี่ตั้งโจทย์ นี่ไอ้ ลูกค้าผมเนี่ยเห็นทรงเนี้ยเอาแล้ว พี่ หายางให้หน่อยแต่ต้องเป็นล้อแต่ ล้อ18
อ๋อจะ18 แล้วไม่มียางบางไหมพี่
แต่ทีเนี้ยเรื่องพี่ต้องเป็น18เพราะว่า รถมันมีเบรกแล้วไง
อ๋อ
บังคับด้วยเบรก แต่ดีตรงที่ว่ารถเป็นตัวสูง รอดไป
ก็รอดไป
รอดไป
นะก็แสดงว่าเราต้องใช้ยางใหญ่ได้นะถ้าเป็นสเปคตรงเนี้ยโอเคยางอย่างพี่เจนผมว่ามันก็โอเค
แค่หายาง ใช่พี่
ผมว่าเนี่ยถ้าใครหลีกหนีการแต่งรถที่ในรูปแบบว่าเฮ้ย เตี้ย คุณลองมาเล่นในสไตล์นี้
ขับดีนะ ไม่ต้อง
มันเป็นสไตล์ด้วยพี่
ใช่เป็นสไตล์
มันเป็นสไตล์เอามันลุยได้ทุกที่อ่ะมันไม่ได้ว่าเฮ้ยว่าเราจะต้องโหจะต้องไปแบบว่าเฮ้ย fitment รถมันจะได้ไหมมันจะสวยไหมเราให้มองว่าเราเป็นสไตล์
อืม
เราแต่งสไตล์นี้ใครจะว่าไงคือมันคือสไตล์นี้คุณก็ลองดูว่ามันผลลัพธ์มันลงตัวไหมอย่าให้ใส่บันไดข้างแบบ
อ๋อไอ้บันไดเหล็กนะ
เล็กๆอะสีดำพี่ปาดุโคแล้วใส่เลยวะบางโค
อ๋อไอ้บางคน
นยาง
แนวเรลลี่
มันมาได้นะพี่เพราะว่า
เดี๋ยวก็สร้างเองอีกทีนี้
เราสร้างอยู่แล้วพี่ เป็นอลูมิเนียมเลย
คิดอยู่
สแตนเลส ก็ได้นะ พี่
เนียมดีกว่า
มีเนียมดีกว่าแล้ว
ไม่เนียมก็เหล็กอะพี่
สีดำนิดนึงพี่แม่เป็น
ใช่ เอาแค่สุดแคปพอแล้ว
ไม่ต้องสุดก็ได้พี่เป็นแค่
อ่า
เท้าเหยียบขึ้นนะใช่ป่ะเหมือนพวกสไตล์ออฟโรดอะมีแค่
เพราะว่าตอนนี้มันจะดู
ที่เหยียบขึ้น
ข้างรถมันจะโล่งหน่อย
มันจะลอยนิดนึงมันจะลอยนิดนึงแต่ถามว่าโดยรวมอะ
ใช่จะลอย
ผมถูกใจเลยผมถูกใจพี่เจมผมพูดจริงๆผมแบบว่า
ถูกใจ ตอนนี้ยังไม่100%ดีเท่าไหร่พี่เพราะมันต้องเก็บรายละเอียดรถมันเพิ่งเสร็จ
ขาดอะไรบ้างพี่
ก็มีภายในพี่พวกบางอย่างพวกหน้ากากวิทยุอะไรเงี้ยมันตอนเป็นลูกแข่งก็มาแตกหมดเลยหมด
นี่มันลำบากตรงนี้แหละ
<laughs> ใช่
พอเวลารื้อไปแล้วเฮ้ยของเก่าอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะไม่รู้
เราก็จะมาเก็บรายละเอียดคือภายใน
ใช่เหลือภายใน
พี่แล้วภายในเราจะตกแต่งยังไงเพื่อให้มันเข้ากับรถบ้างพี่หรือว่าก็ปล่อย standard ไปเลย
ภายในจะเป็นที่คิดไว้จะเป็น เขาเรียกว่าหนังเทียมอะ Alcantara
ผ้าคันตาล่า
ใช่พี่พวกหลังคา
ผ้า กุไม้หมดเลยเหรอ
ใช่ที่คิดไว้ก็คือจะให้มันคุมโทนดำไว้เลยข้างใน อาจจะมีแอบ VIP นิดๆหน่อยๆฝั่งไฟ
ฝังไฟ
<laughs> นิดๆหน่อยๆใช่พี่
นิดนึงนิดนึงนิดนึงเนี่ยนะมันก็ไม่ได้หลุดแบบจนแบบเป็นจ่าไปเลย
ใช่พี่
อันนี้สไตล์การแต่งห้องเครื่องเงี้ย accessory ที่มันใช้ถ้ามองกันจริงมันก็ไม่ได้เยอะ
ครับ ไม่เยอะพี่
ส่วนมากมันจะเป็นงาน custom ซะส่วนใหญ่นะพี่เนาะโอ้เนี่ยผมเห็นเป็น accessory ก็
ใช่ใช่ ที่มันจะเปลืองก็พวกหัว fitting พี่เปลือง
โอ้ตัวแพงเลยละ
<laughs> ตัวแพง
นั่นแหละ
เปลืองด้วย
เอาคิดพูดกันอย่างนี้นะใครที่แต่งรถหรือว่าแต่งห้องเครื่องนะ
ครับ
เวลาคุณจะมีปัญหาก็จะมีปัญหาในเรื่องของค่า fitting นี่แหละ
นี่แหละพอลูกค้าถาม
คิดบิลมาหุ้ยพี่มันแพงขนาดนี้
อย่างอื่นถูกหมดแพงหัว fitting
ใช่หัวหนึ่ง400-500
ใช่แล้วมัน
แล้วแต่เบอร์ด้วย
แล้วหนึ่งหัวก็ต้องมีอุปกรณ์มันอีกต้องมีอะไรคือตัวหนอนมันอีก
เขานับเป็น
เป็นใช่นี่ขายนิ้วละ
นิ้วนะ นิ้วละนะ
นิ้วละ
ความยาวแค่ไหนนะต้องพูดกันอย่างนี้นะก็ต้องศึกษากันนิดนึงนะเพราะ
เนี่ยแต่ผมก็เน้นให้มันทุกจุด
เก็บทุกจุดเลย
เกือบแต่ก็ผมว่าหมดนะ ไหลกลับก็ fitting น้ำมันฟิตคือน้ำมัน fitting หมด รถบูทก็ fitting เบรก fitting หมดพี่
เนี่ยที่เราเห็นนะก็คืออุปกรณ์ที่แบบว่า ส่วนมากจะเป็นงาน custom แล้วเรามา
ใช่
adapt เรามาเอาไอเดียมาใส่สร้างอนนุนขึ้นที่เฮ้ยเราเหมือนกับว่าเรามีเวลาอยู่กับเขาพี่พอเวลาไม่มีอยู่กับเขาเฮ้ยจินตนาการตรงนี้ไปยังไงดีไปแนวไหนดี
น่า
มันก็เลยลงตัว
ผมจอดทิ้งไว้ คือคาเครื่องไว้
กี่ปีพี่
ถ้าเท่าที่คาเครื่องนะ2 ปีไอ้ที่ไม่คาเครื่องอีกประมาณ2 ปีก็คือเลิกแข่งก็จอดเลย
ตอนนั้นพี่เจงแข่งรุ่น
ตันตอนนั้นเขาเรียก ตัน6 ตัน7ตัน7
ตัน 6รถบ้าน
รถบ้านตัน7
ตัน7 ซึ่งทุกวันนี้เขายุบรุ่นไปแล้วต้องพูดเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ยุบไปแล้ว
คือเขาดีขึ้นมาเรื่อยๆมาเป็นตัน4ตันอะไรไปแล้ว
แล้วเวลามันลงเรื่อยๆไง ทุนเราเองไม่ไหวพี่
ก็ต้องพูดตรงๆ
ก็เลยต้องหยุด
ต้องหยุดเนาะ
แล้วยอมเลย
เอางานหน้าร้านดีกว่าพี่ผมบอกเอา
ใช่หน้าร้านแล้วก็เอามาลูกค้าเดี๋ยวนี้จะมาทำแรงบางทีผมก็จะเอาแรงแบบไหนเอาแรงด้วยสวยด้วย เอาสวยไปเลย ไม่ต้องมาก้ำกึ่งเชื่อผม
อันนี้ผมว่างบประมาณ ไม่ได้บานปลายอะไรมากมายพี่เจนพอ
ใช่ใช่
ถ้าใครสนใจในห้องเครื่องในสไตล์เนี้ย ประมาณได้ไหมพี่งบประมาณได้ไหม
เอาเริ่มต้นดีกว่าพี่
อ่ะ
รถมาเดิมๆ เริ่มต้นต้องมีให้ผมเริ่มต้นนะเดิมๆก็ต้อง พอดูได้อะ 70,000ขึ้นไป
70,000ขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นงานสีงานอลูมิเนียมอะไรก็
ใช่ใช่พี่ก็ต้องมาคุยเรื่องรายละเอียดกันอีก
ไอ้70,000นี่คือเราได้ detail
detail ใช่ หลักๆก็หม้อน้ำ อินเตอร์ เก็บสี เก็บชุบ accessory จะอยู่ที่เลือกแล้ว อย่างหัว fitting ไม่เอาเอาเป็นแป๊บเบรกก็ได้ก็คือเลือกได้เลย
พวกนี้ได้ดีไซน์ไหมพี่
ได้พี่ก็
พวกงานท่ออินเตอร์อะไรเงี้ยเราดีไซน์ได้ไหม
ใน body เดิมๆดีไซน์ไม่ได้ แบบจะซ้ำ เต็มที่ก็ ออกข้างออกบนแค่นั้นไม่ต่างแล้วก็มีแค่ฝั่งเทอร์โบ เอาโบขึ้นบน กับตำแหน่งเดิมแค่นั้นพี่ถ้าในไม่ตัดไม่อะไรนะ ในบล็อกเดิมจะได้ประมาณนั้นพี่
สุดท้ายแล้วก็ตายด้วย body
ได้ด้วย body ใช่พี่
ว่าเราไม่จำกัดให้พี่ห้ามตัดลงตัดล้อถ้าอย่างคันนี้โอเคพี่จะพี่เลนพี่
ลุยเลย
ลุยพี่ออกฝากระโปรงเลย
อ่า
พี่ออกหน้ากันชนเลยพี่ออกข้างหน้าเลยแล้วแต่พี่ทางนี้ผมหาแนวทางได้เพราะว่ามันมีข้อกำหนดดีว่าเฮ้ยท่ออินเตอร์มันต้องไปทางไหนท่อไอเสียมันต้องไปทางไหนเราต้องมีการจัดวาง
แล้วแต่พี่ ใช่ใช่พี่ อืม ใช่ครับ
ไม่งั้นมันก็ดีไซน์มันก็จะซ้ำๆกัน
ใช่ดีไซน์มันโดยโดนจำกัดด้วย บล็อกของรถด้วย
พอลูกเล่นนะครับวอลูกเล่นอ่ะมันก็อยู่อ่ะพูดตรงๆมันก็อยู่ที่
มันก็เหมือนกันพี่
ท่อไอดีลูกเล่นอ่ะเป็นตัวกำหนดที่ว่าห้องเครื่องคุณจะเปลี่ยนจากคนอื่นคือท่อไอดี
อ่า ใช่ กำหนดเลยใช่ ใช่ครับ อืม
แล้วก็ header
ใช่พี่
ที่มันจะเปลี่ยนตำแหน่งทรงในการวางโทโบ นะอันนี้ส่วนของนี้ก็คือคุณก็ไปลองดูว่าให้คุณจะต้องการตำแหน่งวางในรูปแบบไหนตรงเนี้ยเขาก็จะหาทิศทางในการเดินอินเตอร์ให้คุณแล้ว
อ่า
จะเพราะว่าบางทีคุณจินตนาการมาแต่ความเป็นจริงอ่ะบางทีมันไม่ได้
มันไปไม่ได้
ทุกคนจะต้องเรียนรู้ในส่วนของตรงนี้และงบประมาณอย่างพี่เจนเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ไปไม่ได้พี่ ทั้งคันเหรอ
นี่ห้องเครื่องเนี่ย
ในห้องเครื่องเหรอ
เดี๋ยวผมชอบเนี่ยผมว่าสไตล์เนี่ยโอเคถ้าเป็นในสไตล์ของ มันก็อารมณ์
ผมกลมๆไปเลยแล้วกัน
ได้แดกด้วยนะพี่
อ่าผมกลมๆไปเลยนะ
รถส่วนตัวไงไม่ได้คิดไม่ได้ดีราคาใช่ป่ะพี่
<laughs> ใช่
รถตัวเองไม่ได้คิดราคา
อ่า
ผมว่ามันมีรายละเอียดเป็นบางจุดที่
กลมๆไปเลย200,000ฝ่า
200,000 ฝ่าได้สไตล์นี้เลย
สไตล์นี้แต่ของอาจจะ ก็ต้องมาคุยกันอีกอ่ะ
ก็ถึงบอกไงว่าพอเวลารถตัวเองแต่คือแต่ว่าเราข้าวตัวเลขกลมๆ
อ่าแต่เอา ใช่200,000ฝ่า
200,000 บวกนะเพราะว่า accessory อ่ะเขาก็คิดว่าเฮ้ยเขาก็จะคิดให้ดูว่าในจุดนี้ราคาเท่าไหร่
ใช่ครับ อืมอืมใช่พี่
ในจุดนี้ราคาเท่าไหร่ในจุดนี้ราคาเท่าไหร่ในจุดนี้ราคาเท่าไหร่
ใช่ครับ
ในการเก็บห้องเครื่องราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่าแรงราคาเท่าไหร่เขาก็จะตีตัวเลขให้คนชัดเจนอยู่แล้วว่าเฮ้ยไม่ใช่พี่เหมาผมพอถึงเวลาเฮ้ยทำไมพี่ผมไม่ได้นู้นนี่นี่
อ่า
มันก็ต้องอยู่ที่ว่า
ใช่ใช่
ในเกณฑ์ที่คุณตั้งมา
We all about the fancy lifestyle, fast cars with some nice chicks. We all about the fancy lifestyle, fast cars with some nice chicks. We all about the rolling on the rolling on the wheel, gotta slick your ride. Pulling all the stones, gotta visualize. We high fashion, read them caption, living all the dreams that they fantasize.
I'm tripping go. Private J and go. I'm on my way. Wedding stylist, designer shoes I could do for days.
I ride away slow mo, my cheek give me no mojo. Trying to me my time today.
MRX พลังสู่ชัยชนะ
ทรงอย่างเงี้ย ผมบอกได้เลยนะว่ารถเตี้ยๆนะจะยกสูงก็ไม่น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดพี่
เนาะ
ที่แรกผมกลัว
เปลี่ยนแค่ล้อยาง
ที่แรกผมยังกลัวเลยยกรถขึ้นเดิมๆก่อนแล้วค่อยไปเอาล้อมแต่โอ้โหพอถ่ายเสร็จ ขัดใจ <laughs> เอาลงเลยไม่น้อยพี่
เอาลงหน่อย
โอ้ไม่น้อยอะ 4 นิ้วหลัง4 นิ้วไม่น้อย
โอ้พี่เอาหลัง 4 นิ้ว หลังลง 4นิ้วหน้าลงนิ้วหนึ่ง
ใช่
สวยพี่เจผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมถูกใจคันนี้ผมเชื่อได้เลยว่าถ้างานประกวดทุกคนเลี้ยวเข้าไปดูรถคันนี้นะครับแล้วก็ดูสไตล์เผื่อว่าจะเปลี่ยนไอเดียรถคุณเพราะว่ารถเตี้ยโอเคบางคนเซ็ตนุ่มได้ก็ขับดี
อ่า
ถ้าบางคนเซ็ตไม่ได้ก็ต้องบอกเลยว่าคุณลองเปลี่ยนแนวไหมใช่ป่ะไปไหนเฮ้ยแล้วชั่วโมงนี้หน้าฝนด้วยอะไรด้วยก็จะถามว่ายางอย่างเงี้ยมันก็จะมีข้อเสียหน่อยมันสลัดโคลน
ใช่ใช่ แล้วก็จะลาขี่แล้วอู้หน่อย
หอนนิดนึง
นิดนึงนิดเดียวพี่ ดอกนี้นิดนึง
เอาง่ายๆพี่
ไม่ถึงกระดัง
ท่ออาจจะดังกว่าด้วย
<laughs> ดังกว่า
ใช่ป่ะถ้ารถทำนี้ท่ออาจจะมีเสียงมากกว่านะ
<laughs> ดังกว่าดังกว่า
อ่ะถ้าใครสนใจนะผมว่าแนวนี้ก็เรียกว่า พี่เจเนี่ยฉีกเทรนแล้วเป็นผู้นำเทรนในสไตล์ของวัยรุ่นออสซี่นะเรียกว่า อะไรป้าหมอบเหรอ
ปลาหม้อพี่
ป้าหมอบ
ปลาหม้อปลาหม้อ
ก็ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อพี่เจนได้นะ Facebook พี่เจนก็
ได้ครับ เจนจัดช็อป
เจนจัดช็อปเลย
ราชบุรี
ราชบุรีนะไม่ไกลไม่ไกลครับอยู่บริเวณของแถวแถวค่ายบุรชัดนะแล้วก็วันนี้
ครับผม ค่ายบริษัท หินกองหินกอง
ผมบอกได้เลยว่าเรามาถ่ายที่แบบบรรยากาศที่มันแบบ
คดเข้าอ่ะ
มันใช่อ่ะพี่
<laughs>
มันพร้อมลุยอ่ะ
คดได้อ่ะเดี๋ยวลงนี่เลยเดี๋ยวลงนี่เลย <laughs> ลงนี่เลย
ไม่ต้อง ผมขี้เกียจเรียกกู้ภัยมาอีกรอบพี่ว่า
เมื่อกี้ก็แย่แล้ว
โอ้เมื่อกี้ก็แย่แล้วพี่เมื่อกี้มีอุบัติเหตุอยู่หน้าร้านก็เลยเข้าไปช่วยกันนะก็อ่ะพี่เจนผมว่าในรูปแบบเนี้ย มันสวยจริงๆก็เวลาโชว์หรือว่าอะไรเงี้ยก็อยากให้เพื่อนๆได้มาดูครับเพื่อเพื่อนๆจะมีไอเดียแนวทางในการตกแต่งที่ ไม่ซ้ำใครหรือว่าแนวทางไอเดียใหม่ๆให้กลับไป
เขาเรียก
adapt กับรถคุณได้
แนวบ้าๆบอๆพี่
แต่เมื่อกี้พี่ขับมามันก็ไม่ได้ว่าแบบหูจะพ่นควันอยู่ตลอดเวลาใช่ป่ะถ้าเราจูนได้ให้ควันมันบางได้อะไรได้มันก็ขับได้โอเคเนาะเดี๋ยวรอดูในฉบับเต็มกับการที่ว่า
ไม่ ใช่ใช่ใช่ ใช่พี่
ใส่กันชนหน้า
เรียบร้อยให้มันเรียบร้อยใช่พี่
เนาะ นะก็ฝากไว้ด้วยครับกับผลงานการสรรสร้างจากเจนจัดช็อปนะครับโดยอักษรย่อ J2S
2S
นะก็เอกลักษณ์ของพี่เจนเลยนะครับ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรนิดนึงพี่เจน
088-852-9563 ครับ
นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับผลงานที่ร้านก็ เอาเรียกง่ายๆคือว่ารถกระบะรถเก๋งคือมาใช้บริการได้เลยทำทุกอย่างจริงๆเนาะ
ได้ครับได้ ทุกอย่าง อยู่ที่ว่าจะทำไม่ทำ
เฮ้ยเข้ามาแล้วต้องทำเนาะ
อินดี้ไงอินดี้
ทำต้องทำต้องทำมาอินดี้ไม่ได้พี่โอเคขอบคุณมากครับพี่เจนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวรอดูติดตามนะเวอร์ชันต่อไปว่าคันนี้
ทำ เพิ่มเติมอะไรอีกนิดนึง
จะเพิ่มเติมอะไรแล้วก็จะไปทำในส่วนของตรงไหนเพื่อให้คันนี้มันเต็มรูปแบบมากที่สุดก็ไปติดตามได้ครับที่ Facebook เจนจัดช็อปนะครับก็ขอบคุณมากพี่เจนสวัสดีครับ
ครับผม
Quisiera que me vieras como a ti yo te veo. Ay, si tan solo supieras lo mucho que te quiero. Oh, estoy siendo sincero. Oh, quisiera que te quedes, no te vayas. Solo pido una vida entera, no te vayas. Porque el tiempo se me va, se me va, se me va contigo volando. Y si a mi lado no estás, me la paso los días contando. Es que el tiempo se me va, se me va, se me va contigo volando. Y si a mi lado no estás, me la paso los días pensando que somos felices los dos en una casita o tomándonos.